OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาอัพค่าพลัง Mbappé นะครับผม Mbappé ของเรอัลมาดริดนะครับผม อย่างเต็มตัวสักทีนะฮะไป ไปนะฮะ ไป โอเคนะอัพเลเวลแล้วก็มาอัพ stat นะ stat ก็ต้องไปเทียบค่าพลังว่ะ ต้องไปเทียบค่าพลังอีกทีว่าว่าเจ๋วหรือเปล่าเอ็มบัปเป้นะนะฮะจบสกอร์แปดอืมก็ถือว่าใส่ไปเยอะอยู่นะจบสกอร์แปดส่งบอลหนึ่งเศษเหรอ น่าจะเศษนะครองบอลสี่อ่า dex สิบเอ็ด dex สิบเอ็ด speed ดีกว่า dex สิบเอ็ดสิบเอ็ดเชี่ยร้อยปะเนี่ยร้อยเลยปะเนี่ยนะฮะ โลเวอร์สี่หมดหรือยังเนี่ย หมดอ่ะยังเหรอ ผมลืม aerial สี่อ๋อมีกระโดดด้วย อือหือ อือหือ ได้การอยู่นะ ได้การอยู่นะ นะเอ็มบัปเป้ว่ะ ไป ไป นะโอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เหมือนเดี๋ยวนะ reset ฟรีปะวะ มัน reset ฟรีปะวะ นะ รู้สึกว่า speed ต้นมันน่าจะลงได้อีกนะ มันปรับแต่งได้อยู่นะ โอเค reset ฟรี เดี๋ยวขอลองสูตรก่อน เดี๋ยวขอลองสูตรก่อนนะ ขอลองสูตรแป๊บหนึ่ง ลองสูตรหนึ่งร้อยหนึ่งเหรอหนึ่งร้อยหนึ่งเหรอ กำลังอยู่ในช่วงลองสูตรนะครับผม ลองในเว็บนะฮะ จบสกอร์เหรอ จะใส่จบสกอร์ ถ้าจะใส่ได้ก็น่าจะเป็นจบสกอร์ว่ะ ก็หนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ อืม จบสกอร์เหรอ ก็ดีนะ อือหือ คิดยากอยู่ โอ้โห จบสกอร์เหรอ ยากเลยว่ะทีนี้ นะ ยากเลยว่ะ แต่สุดท้ายมันร้อยหนึ่งเหมือนกันนะ นะ จบสกอร์เหรอ อือหือ จบสกอร์จากร้อยสองเป็นร้อยสาม รวม boost คิดหนักเลยว่ะ คิดหนักเลยว่ะ สูตรไหนดี สูตรไหนดี นะ สูตรไหนดี อือแต่หาช่องก็ดีก็จำเป็นนะ แต่มันได้ balance ด้วยนะ คือมันบวกกันอะ สูตรเดิมมาดีแล้วผมว่าร้อยหนึ่งนะอาจจะไม่ขึ้นร้อยสองแต่ก็เป็น stat ที่โอเคเลยแหละ goal poacher นะครับผม เกมรุกเก้าสี่ ถ้าลดมันก็จะเป็นเก้าสามแต่จบสกอร์ก็จะเป็นเก้าสองนะแต่ถ้าลดเกมรุกเนี่ย speed ต้นอ่ะหนึ่งร้อยเหมือนเดิม แต่ balance ก็จะอยู่เก้าสามเอาแบบเดิมเลยแหละแต่ speed ต้นเนี่ย มันเป็น boost ของชาเบียลองโซ่นะ boost speed ต้นถ้าไม่ boost ก็เก้าเก้านะนะถ้าไม่ติด boost เก้าเก้านะแต่ได้ชาเบียลองโซ่มาก็ถือว่าเจมเลยนะครับผม โอเค skill นะ skill ก็ skill ยิงน้อยว่ะ มียิงท่ายาก ยิงไม่ต้องจับบอล ไม่มี skill ยิงไกลเหรอ ไม่มีเหรอไม่ปั่นโค้งไม่มีว่ะ มียิงท่ายากยิงไม่ต้องจับบอล เออว่ะต้องเพิ่ม skill เอาว่ะ skill ยิงไม่ค่อยเยอะแต่เพิ่ม skill ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลังเอ็มบัปเป้นะครับผมหนึ่งร้อยหนึ่ง speed ต้นหนึ่งร้อยถ้าใครมี boost ของ speed ต้นนะนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's